นี่ก็ มางานศพฮะ จังหวัดชัยภูมิอำเภอภักดีชุมพลตำบลเจ้าทองครับบ้านราชบุรณะเนาะหมู่เก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับศพนี้ก็เป็น ศพที่สองแต่เริ่มต้นปีใหม่มานะครับแล้วก็ มีอีกสองศพคือวัดป่าสังทองนะครับ จึงมีศพหนึ่งเผาเหมือนกันแต่เผาอยู่วัดบ้านนะครับอ่ะผมสึกแล้วเนาะผมออกแล้วผม ก็ใช้ชีวิตปกติข้างนอกนะครับก็เป็นพลขับให้กับคณะสงฆ์เป็นห่วงทุกๆท่านสำหรับ นะตอนนี้ก็รู้ๆกันเนาะโควิดเนาะ หมื่นกว่าแล้วน่าจะ อีกนานนะผมว่าน่าจะอีกนานแล้วก็ นะครับไม่มีใครการันตีว่าจะหายตอนไหนอะไรยังไงบางคนก็อาจจะกลายพันธุ์อะไรเงี้ยเป็น อะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้คนอาจจะตายเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยในในในสิ่งที่แบบนักวิชาการหรือโลกคนทั่วไปเขาเขาวิเคราะห์กันเนาะแต่ว่าในทางหลัก ศาสนาอะไรเงี้ยหลายๆศาสนาหลายๆความเชื่ออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่แบบ ยุคสุดท้ายยุคคนที่มีศีลธรรมคนที่แบบอะไรเงี้ยเชื่อมีความเชื่อมีความศรัทธาเท่านั้นที่จะอยู่รอดอะไรเงี้ยเหมือนกับแบบพระเจ้าล้างโลกอะไรเงี้ยเหลือแต่คนดีๆอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าก็ตอนนี้เคสนี้ก็ที่ทราบมานี้ ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเนาะไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเพราะอยู่ที่บ้านตลอดไม่ได้แบบ ไปในมงในเมืองเดินทางที่ไหนไทม์ไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับที่ชัยภูมิตอนนี้ก็สิบสอง สิบสามองศาได้นะครับวันนี้ก็จะอุ่นๆหน่อยเมื่อวานหนาวมากเมื่อวานหนาวมากไม่ติดโควิดนะ สามสี่ รายที่เสียชีวิตไปนี่ก็จะเป็น ผู้สูงอายุ สมดซะส่วนใหญ่นะครับมี เจ็ดสิบอัพหกสิบอัพอะไรเงี้ยแต่เคสนี้ก็จะวัยรุ่นหน่อยเพียงแต่ว่า เอ่อไม่ไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยคือมันหนาวมันหนาวจริงอะมันหนาวจริงมันหนาวแบบ เย็นอะผมว่าเราจะทำอะไรอาชีพอะไรงานอะไรอะไรเงี้ยผมว่า สุดท้ายแล้ว ทางที่เราต้องไปมันก็ทางเดียวกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางนั้นเอ่อดูแลรักษาสุขภาพฮะช่วงนี้นะครับ ผู้สูงอายุเด็กเนี่ยก็จะภูมิต้านทานอาจจะไม่แข็งแรงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับดูแลกันไว้